ครัวคุณต๋อย
เสนอโดย เกลือบริโภคเสริมไอโอดีนตราปรุงทิพย์
ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร
โอ้โห
อาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อเล่นว่าเปิ้ล
เปิ้ล
เปิ้ลเนี่ยมีร้านชื่อร้านโชกุนอยุธยา
ครับ
ครับ
ตอนแรกๆเลยที่รู้จักกันแล้วก็คบกัน มีความรู้สึกผู้หญิงคนนี้น่ารักมากๆ เป็นคนน่ารักมาก แต่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าความน่ารักนั้นประกอบด้วยความใจถึงด้วย
ครับ
ท่านผู้ชมเชื่อไหมโชกุนอยุธยาเนี่ยจากเมื่อก่อนจนมาถึงเดี๋ยวนี้ มันแตกต่างกันลิบลับมาก มันกลายเป็นร้านที่มีชื่อเสียงอย่างมหาศาลมาก เพราะว่าความใส่ใจและความใจถึงของเธอ
ครับ
กุ้งของเธอแต่ละตัวงานของเธอแต่ละอย่างที่ทำออกมาสุดยอด
ครับ
ตอนที่เธอออกเมนูใหม่มา ชื่อว่าข้าวไข่ข้นซอสมันกุ้ง
โอ้โห
มันเป็นเมนูซึ่ง ที่ครัวคุณต๋อย at เอเชียทีค
ครับ
ครับ
โด่งดังมากๆ
โอ้ยอดแบบคน
ทุกคนต้องไปสั่ง
ต้องสั่ง
ลุมอยู่หน้าร้านอ่ะเนี่ย
เพราะมันเป็นเมนูใหม่ และเป็นเมนูซึ่งเพิ่งเกิดมา และก็ด้วยความใจถึงของเธอด้วยราคาที่ไม่มีใครเชื่อเลยว่าขายทั้งกุ้งตัวขนาดนี้และจานขนาดนี้ราคาเท่าไหร่
ครับ
ครับผม
แต่ที่แน่ ๆ คือความอร่อยมันแตกต่างเหลือเกิน
ฮะ
แล้ววันนี้เธอมาในรายการของเรา
โอ้ย เร็วๆท่านประธานกินไม่ไหวแล้วกลิ่น
อ๋อได้ เธอจะมาสอนให้เราทำขอเชิญท่านผู้ชมว่าคุณศิลดารอดสวัสดิ์จากโชกุนอยุธยาครับ
เว้ยพี่เปิ้ล สวัสดีครับ
โอ้ยมันทั้งดูดีทั้งกลิ่นหอม
ขอบคุณมากเปิ้ลเพราะว่านอกจากโชกุนอยุธยาแล้ว
คุณเปิ้ล
ตอนนี้มาอยู่ที่
เอเชียทีคด้วยนะคะ
แอดเอเชียทีของ
ครัวคุณต๋อยเอเชีย
ค่ะ
เรา
ย้ำนะคุณผู้ชมครับเข้าไปที่โกดัง7นะครับครัวคุณต๋อย at เอเชียทิกเมนูแบบนี้โอ้โห เด็ด
มันเด็ดขนาดไหนอะ
ได้มาแบ่งความอร่อยให้คนแถวกรุงเทพกินกันบ้างนะ
ใช่
ใช่ค่ะตอนนี้ก็คือลูกค้าไม่
ครับ
สามารถที่จะเข้าไปทานได้ที่เอเชียทีคนะคะบรรยากาศดีๆนะคะติดริมแม่น้ำด้วยนะคะแล้วก็มีร้านอาหารอร่อยนอกจากของหนูนะคะก็มีร้านอร่อยอีก30กว่าร้านค้าเลยนะคะที่รวมอยู่ในนั้นนะคะ
เอาไปหมด
ครับ
ค่ะแล้วก็ ไม่ต้องขับรถไปไกลถึงอยุธยาแล้วนะคะ
มาถึงนี่แล้วอ่ะ
คือถ้าจะหา
ค่ะ
เอาซิ
เปิ้ลมาหาที่นี่ได้แล้วตอนนี้โชกุนอยุธยาอยู่ที่นี่แล้วนะครับ
เอาซิ เนี่ย
ครัวคุณต๋อย at เอเชียทีค
แอดเอเชียทีค
อย่าท้าเข้าไปนะคนแถวแอดเอเชียทีคเนี่ยทานกันไม่ธรรมดาคุณจะต้องเตรียมกุ้งให้ทันนะบอกไว้
ใช่ ใช่
ค่ะ
ก่อน
ค่ะก็ไปก็คือขนมาจากอยุธยาทุกวันนะคะ
ท่าน มาทุกวัน
การันตีของสดด้วย
ตอนนี้มาดูกันดีกว่าว่ามันเป็นเมนูใหม่ยังไงและทำยังไงมันเป็นการรังสรรค์และสร้างสรรค์ใหม่จริงๆท่านผู้ชมมาดูว่ามันก็ทำยังไงข้าวไข่ข้น
ค่ะ
ซอสมันกุ้ง นี่คือเอเชียทีคนะครับนี่คือร้านของเราอยู่ที่นี่ท่านผู้ชมอยู่นี่อยู่เราติดริมแม่น้ำตรงนี้เข้าไปนี่ที่โกดัง 7ที่โกดัง7นะครับก็เป็น
นี่มาละโกดังเจ็ด
ครัวคุณต๋อยซึ่งติดแอร์ทั้งหมดและนี่ร้านของเธอนี่ฮะร้านของเธอนะครับโชกุนอยุธยาเริ่มต้นนะครับทั้งหมดเธอเอามาจากอยุธยาและมาทำที่นี่คือ
ค่ะ เริ่มแรกนะคะเราจะใส่กระเทียมก่อนนะคะใส่กระเทียมตำสามเกลอค่ะ
ใส่ ครับ ทำสามเกลอครับผม
ก็จะมีรากผักชีค่ะ
กระเทียมรากผักชีนะครับ
ค่ะ แล้วก็เป็นพริกไทยเม็ดนะคะ
ครับผม
เพิ่มความหอมนะคะแล้วก็
ครับผม
เวลาเราก็จะไปคั่วตำให้ละเอียดก่อนนะคะ
อ่าฮะ
เสร็จแล้วเราก็จะ
นี่ครับตำแล้วนะฮะได้สามเกลอมาแล้วแล้วก็เอาไปคั่วให้หอมนะครับในกระทะนะครับนี่ครับ
ค่ะ ค่ะจะไปคั่วให้หอมนะคะ ค่ะ
หลังจากเนี้ยมันหอมมาเสร็จเรียบร้อยใส่อะไรลงไปครับ
ค่ะใส่มันสมองกุ้งค่ะ
มันสมองกุ้งนะท่านผู้ชมแล้วดูเธอใส่นะเธอใส่อย่างนี้จริงๆแล้วตามด้วย
โอ้
ตามด้วยมันกุ้งค่ะมันเนื้อกุ้งก็คือ
มันกุ้ง มันเนื้อ
มีมันสมองแล้วก็ต้องมีมันเนื้อด้วยอะค่ะเพื่อจะให้แบบ
นะฮะ มันแน่นๆเลยมันแน่นจริงท่านผู้ชมมันแน่นเลยแล้วแต่งรสด้วย
แน่นๆ ค่ะ แต่งรสด้วย
น้ำตาลทรายนิดนึงเกลือ
น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ
อีกนิดนึง
ค่ะซีอิ๊วขาวค่ะ
แล้วก็ ซีอิ๊วขาว
ค่ะ
นะครับนี่ครับ
แล้วเราก็จะเคี่ยวให้แตกมันน่ะค่ะ
เคี่ยวให้แตกมัน
เคี่ยวประมาณ20 นาที
20 นาทีนะผู้ชมที่เคี่ยวอยู่อย่างเงี้ยแต่ไฟมันต้องอ่อนมากและเคี่ยวจนมันแตกมันแต่นี้มาดูกุ้งกันบ้าง
ค่ะ
กุ้งก็เอาไป
ค่ะกุ้งของเราเป็นกุ้งแม่น้ำธรรมชาตินะคะกุ้งจับ
มาย่าง
ค่ะเราก็จะมาย่างกับเตาถ่านค่ะ
เราใช้เตาอะไรเราใช้เตาอะไร เตาถ่านนะครับท่านผู้ชมที่ย่างน่ะใช้เตาถ่านย่างจริงๆนะท่านผู้ชมนี่นะฮะและคราวนี้
ค่ะ ก็ เราก็มาทำไข่นะคะ
ครับใช้ไข่กี่ฟอง
ใช้ไข่2 ฟองค่ะ
2 ฟองเป็นไข่ไก่แล้วใส่
ค่ะก็ใส่นมสดค่ะเพื่อให้ไข่เนี่ยมีความนุ่มน่ะค่ะ
อ่าฮะ
มีความนุ่มค่ะแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวค่ะ
อ่าฮะ อ๋อในไข่นี่เลยนะฮะในตรงนี้เลยนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ ไข่ก็จะมีรสชาติขึ้น
แต่เวลาตีให้ตีเพียง
ค่ะเวลาตี ให้ตีนิดนิดหน่อยค่ะให้พอแตกนะคะ
เบาๆพอแตกเฉยๆใช้น้ำมัน
ค่ะ ใช้น้ำมันมะพร้าวค่ะ
ทำไม
เพื่อให้ไข่มีความนุ่มอะค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะแล้วก็ไม่กระด้าง
อ๋อถ้าใช้น้ำมันอ๋อมันจะไม่กระด้าง
ใช่ค่ะ
นี่ฮะเธอทุกท่านผู้ชมดูนะฮะนี่ทอดมาเป็นแผ่นอย่างนี้นะรู้ไหมผมนึกถึงอะไรรู้ป่ะนึกถึงญี่ปุ่นเลยคุณณวัฒน์
ใช่ครับมันจะต้องไฟไม่แรงด้วย
คุณ ใช่ใช่นี่คุณโก้เนี่ยดูดินี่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 แล้ววางทับไปอย่างนี้นี่นี่นี่อย่างนี้เลยครับอย่างนี้เลยแล้วก็ตามด้วยกุ้งแม่น้ำหนึ่งตัวนะฮะและคราวนี้ดูนะฮะมันกุ้งที่เคี่ยวไว้
นะ โอ้โหโอ้โห
ราดลงไปฮะ ราดลงไปแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ด
มีน้ำจิ้มซีฟูดค่ะ
เป็นอันเสร็จสิ้นข้าวไข่ข้นซอสมันกุ้งครับ
ผมต้องปรบมือยาวๆไม่ได้ให้กับความอร่อยเลยครับให้กับสูตรที่มันออกมาแล้วบอกเลยว่าห้ามใจที่จะไม่เห็นไม่ดูไม่ทานไม่ได้
ใช่ คือคนเห็นแล้วไม่มีคำว่าไม่อยาก
ต้องทานต้องอยาก
เห็นแล้วต้องอยากทุกคน
อยากมาก
แต่นี้ที่มันอย่างมากมันจะอย่างมากไปกว่านั้นอีกนี่ผมยกของผมแล้วก็ให้กล้องดูนิดนึงก่อนแล้วกันนะฮะนี่นี่นี่เต็มเต็มอย่างนี้ตัวนี้แล้วก็จานอย่างนี้
น่ารักนี่ก็มี
เราขายเท่าไหร่ครับ
250ค่ะ
โอ้โห
จานนี้แค่250 บาทนะท่านผู้ชม
กุ้งทั้งตัวเนี่ยนะ
กุ้งทั้งตัวนี่เลยฮะผมถึงบอกว่าใจถึงไง
ค่ะ
แ
กุ้งทั้งตัวแล้วแบบนี้ทำงานเนี้ย
ล้วเราเล่าความลับนะกุ้งบ้านนี้นะฮะกุ้งของโชกุนอยุธยาเป็นกุ้งตกนะ
กุ้งแม่น้ำใช่
เป็นกุ้งตก
ค่ะ
ใช่ไหม
นั่งตกกันอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็เพราะฉะนั้นเนื้อกุ้งกับการอยู่ในแม่น้ำมันจะ
เป็นกุ้งจากชาวบ้าน
เป็นแน่น
เนื้อมันจะ
มันแน่น
เนื้อมันแน่น
ดีมาก
แน่นมาก
ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าโทษนั้นเลี้ยงไงก็ไม่ใหญ่ขนาดนี้หรอกจริงๆมันใช่ไหมมันเลี้ยงไม่ทันใหญ่ขนาดนี้นี่มันกุ้งตกชัดๆอ่ะมัน
นี่ให้ดูกุ้งเลยครับ
ใช่
มาดูตัว
ต้องใส่ใส่
อุ้ยดู
ฮะ
สังเกตว่า
ยังเป็นอยู่เลย
ไม่ใช่อันนั้นมีเขาสั่งฮะ
ไซส์เนี่ยมันจะไม่ใช่แบบเป๊ะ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 กันหมด
ใช่ใช่ใช่
ไซส์มันจะโดดเพราะว่าถ้าเป็นกุ้งแม่น้ำตกเนี่ยคุณผู้ชมมันจะแบบมาแต่ละวันนะใช่
ถูกต้อง
ค่ะ
ใช่
ไหมเพื่อนมัน
ใช่ค่ะ
ไม่เท่ากันหรอกมันจะมีใหญ่บ้าง
ใช่เราต้องคัดมา
ต้องคัด
กลางบ้าง
ค่ะ
ใช่เขาต้องคัดอย่างเต็มที่เลยกว่าจะ
อะไรต้องคัด
ค่ะ
ได้อย่างนี้มาแล้วก็จานนี้ทั้งจาน250
เก่งมาก
บาทนะท่านผู้ชม
โหนี่
มันไม่มีที่ไหนอีกแล้วและที่สำคัญนะไอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาเนี่ย
ครับ
วันนี้เด็ดมาก
โอ้โหสุดทีเด็ดจริงๆนะท่านผู้ชม
ทีเด็ด
มันทำได้อร่อยมากๆเลย
ค่ะ
ใครอยากโดนนะคุณผู้ชมไปเลยครัวคุณต๋อย
นะเปิ้ล
at เอเชียที
โกดังเจ็ด
เดี๋ยวก่อนเราจะไปเรียกคนอื่นเข้ามาโดนเราโดนกัน
เราต้องโดน
ต้องโดน
ก่อนไหม
ก่อนเด็
นะฮะต้องโดน
เราโดนกันก่อนเลย
ใช่ใช่เราต้องโดนก่อนเลย
อ๋อกินไม่ได้
คุณยิ
อ๋อไม่มีสิทธิ์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทานข้าวก่อนฮะทาน
ทานข้าวเปล่าไปได้ไหมอ๋
ไม่ได้เราทานก่อน
อเราทานก่อน
เพราะ เราต้องทานให้คุณผู้ชมได้เห็นนะฮะ
อ๋อเหรอนี่มาของ
อ่ะ
โอเค
คุณกับผมคุณกับผมนี่
ได้
คุณณวัฒน์คุณณวัฒน์
โถสงสารคุณออสจังเลยเอาไปยืนหน้าสงสารด้วยกันสองคน
ไปยืน นี่ดูนะฮะนี่ดูนะฮะท่านผู้ชมเอ้ย
โอ้ย
คุณผู้ชม
คุณครับผม
ผมไม่รู้อะไรอย่างผมบอกให้มันกุ้งเนี่ย ผมเดี๋ยวผมพูดแล้วผมก็จะหาว่าโน่นนี่ถามคนอื่นดีกว่า มันกุ้งเป็นไงเป็นมันไหมฮะ
มันเลยฮะ
เป็นมันเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่มันเป็นมันเลยอ่ะ
โอ้
มัน
ย
แล้วใส่ซีฟู้ดหน่อยนะคุณผู้ชม
ใส่ซีฟู้ดลงไปนะฮะ
แล้วตัวไข่เขานะ
ขนลุก
ไข่เขาก็ดีมาก
ผมบอกได้เลยว่ารสชาติขนลุฮะ
คุณอ้อฮะ
ครับผม
กูก็ต้องสารนะ ไหนกันไหนแล้ว
เอาแต่ข้าวไข่ทอดได้ไหมฮะ
นี่ฮะ
เอาข้าวไข่เจียวให้น้องหน่อย
อ๋อเลยฮะ
หนูทำมาให้แกแล้ว
อ๋อ
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่า ข้าวไข่น้ำจิ้มอะไรของร้านโชกุนหมดแต่ไม่มีกุ้งพวกแกแพ้กุ้ง
อ๋อขอบคุณครับ
แล้วเมนูนี้อย่าไปสั่งนะไม่มีขาย
ขอช้อน
ไม่มี
นะไม่มี
โอ้ขอบคุณมากครับ
อันนี้คือให้คุณแก้หายอยาก
โอเคโอเค
ไม่มีจำหน่ายไม่มีขาย
อุ้ยดูไข่ก็ดิอันนี้ยังไม่โดนมันกุ้งนะคุณผู้ชมอันนี้คือที่ร้านทำเนี่ยเห็นไหมที่ใช้ไข่2 ฟองอะครับแล้วก็ใช้น้ำมันมะพร้าวในการทอดเนี่ย
โอ้โห
มันจะเป็นลาวาไหลมาอย่างเงี้ยเงาสวยเลยอะ
เป็นไงเฮ้ยคุณต้องกินกุ้งคุณต้องกินนี่ได้ป่ะ
เดี๋ยว นะได้ ไม่ ผมไม่รู้จะพูดไงจะเริ่มต้นไงดีกับคุณเปิ้ลเนี่ยเอาเป็นว่างี้แล้วกัน คุณเปิ้ล
ค่ะ
ไปอยู่บ้านผม
สร้างปรากฏการณ์ใหม่
อืม
ให้กับคนที่ต้องลองทาน
ใช่
หลายๆคนรู้จักไข่ข้นไข่นุ่ม
อืมอืมอืม
แต่ไม่มีใครคิดออกเลยว่ามันจะ เอามารวมกับมันกุ้งอ่ะซอสมันกุ้งอ่ะแล้วเธอเอาทั้งซอสในสมองและซอสตรงเนื้อด้วย
ค่ะ
มาผสมกันความหอมของมันกุ้งนี่สุดยอดมาก
โอ้มันเป็นยังไงอ่ะมัน
ต่อให้ใครไปแคะที่ไหนกินก็ไม่หอมเท่า
จริง
เห
นี้
ใช่
รอ
แล้วหนูเชื่อเลยว่าไอ้ที่แกลาดๆไว้ข้างๆอ่ะยังก็หมดคุณผู้ชม
จริง
หมด
เดี๋ยวคุณจะเอาจอข้าวค่อยตะล่อมตะล่อมตะล่อมกวาดมันจนหมดอ่ะ
อร่อย
ไข่นุ่มมากเลยอะ
นะ
ผมเล่าได้เรื่องเดียวนะเรื่องไข่แต่ไข่นุ่มมาก
ตอนนี้ ที่เอเชียทีคนี่คือตอนนี้เราทำบัตรคิวแล้วนะคะ
โว้
เพราะว่าเปิดมาวันแรกก็คือไม่ทันนะคะก็เลยทำบัตรคิว
คือต้องเล่าคุณผู้ชมอย่างนี้ครับ
ไม่ได้พูดเล่นนะนี่
เขาไม่สามารถทำไว้ก่อนได้เพราะฉะนั้นพอคุณสั่งเราก็ต้องทำใหม่ทำ
ทำไม่ได้
ค่ะ
จานต่อจานเงี้ยมันคือการทำสดเพราะฉะนั้น
มันจะอร่อย
รอเรานิดนึงแล้วก็เป็นบัตรคิวแล้วเราได้ของร้อนๆใหม่ๆกุ้งเป็นเตาถ่านก็รออีกนิดนึงแล้วมันหอมมาก
ใช่
คุณต้องลองไปที่ครัวคุณต๋อย at เอเชียทีโกดังเจ็ด
แอดเอเชียทีคอร่อยมาก
บอกเลย ตายแล้ว ผมแนะนำอย่างหนึ่งนะเวลาจะไปที่โกดังเจ็ดไม่ต้องกินอะไรไปเลยตั้งแต่เช้า
ได้
ไม่ต้องเลย
ไป ถ้างั้นเดี๋
ของอร่อยเยอะแยะมากมาย
ยวคุณจะอยากไอ้นู่นอยากไอ้นี่อยากเยอะไปหน่อยคุณเอาโล่งๆ
มีทั้งขาวทั้งหวานนะคุณผู้ชม
มันอร่อยจริง
อร่อย
อร่อย
ท่านผู้ชม
จริงอร่อยจริง
อร่อย
นี่จริตถูกจริตจริงๆนะครบรสอร่อยหอมหวานมันน้ำจิ้มครบถ้วน
ได้
เก่งจริงเปิ้ล
เปรี้ยวโอ้ยสุดยอด
ดูอินเตอร์ดูไฮโซนะ
เก่งจริง ผมพูดส่วนตัวก็แล้วกันผมขอปรบมือให้
ดูหมด
มันไม่ได้คิดง่ายนะ มันคิดยากมากมัน
create
create มากเลยและที่มันตื่นเต้นมากๆเลยที่ออฟพูดถูกต้องสุดมันทำสดๆทุกจาน
ใช่
มันไม่ได้ทำทิ้งไว้ได้มันทำทิ้งไว้ไม่ได้
ไม่ได้เลย
มันจะไม่อร่อยแบบนี้ใช่
ย่างใหม่ๆทอดร้อนๆนะเนาะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณศิรดาขอขอบคุณร้านโชกุนอยุธยาขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการเรามาโดยตลอดนี่คือสิ่งที่ครัวคุณต๋อยพยายามสร้างสรรค์มอบให้แก่ท่านผู้ชม จนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อร่อยแถวนี้ของเราจะไปกันที่เตาปูน
เตาปูนเป็นก๋วยจั๊บที่เรียกว่าหวานหอมไปหมดเลย
คำที่ได้ใจผมอย่างยิ่งในวันนี้เลยรอเราขาดทุนก่อนถึงจะขึ้นราคาพรุ่งนี้คงกลับไปบ้านแล้วก็คงขาดทุนแล้ว
ว้าย
ฝอยทองใบเตยครับ ท่านผู้ชมโลกมันจะตะลึงกับเรา
ตามโก้ไปด้วย
บอกเลยมันเป็นขนมที่มีศิลปะส่วนตัวสูงมาก
รับไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
เป็นเกียรติ